สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะได้รับภารกิจมาเพื่อจะมา เอามะพร้าวลงเพื่อนๆนี่ <laughs> นี่หลายหลายลูกครับวันนี้ครับ วันนี้เอามะพร้าวลงจากต้นนะเพื่อนๆเอาที่มัน อ่อนๆนะครับเพื่อนๆอ่อนเท่าไหร่เดีย อ่อนที่มันกินได้นะเพื่อน <laughs> มันแข็งๆกินไม่ได้ แล้วก็ เช้านี้ก็จะเข้าไปดูสวนกาแฟสักหน่อยเพื่อนๆครับนั่นสวนกาแฟตรงนู้นเพื่อนๆเนี่ย ช่วงนี้ดอกกาแฟมันแห้งแล้วเพื่อนๆมีแต่ดอกไม้นะครับ มีแต่ดอกไม้นะครับ แต่ดอกกาแฟนี่มันแห้งแล้วเพราะว่าแห้งเสร็จแล้วเขาก็จะออก นี่แห้งแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็จะฟอร์มเม็ดอะเพื่อนๆนะครับ โอ้เพื่อนๆผมดูแล้ว เม็ดมันจะออกไปเนี่ย มันแห้งหมดเลยนะเพื่อน ผมก็ไม่เข้าใจนะเพื่อน ไอ้ดอกมันแห้งเพื่ออะไรนะเพื่อนนี่ เดี๋ยวเราดูกันไปครับว่าเขาจะฟอร์มเม็ดไหมครับเพื่อน คลิปนี้ก็ คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไป เก็บของลงจาก รถสามล้อกันครับ เพราะวันนี้ต้องใช้รถสามล้อนะเพื่อนๆ เอาไว้บรรทุก มะพร้าวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ว่ารถกระบะมันเข้าไม่ได้นะนู่นๆนะครับ มันเข้าตรงโน้นนะเพื่อนทางที่ตะวันตก เดี๋ยวก็ จะเอา สัมภาระลงจากรถนะครับ วันนี้ก็จะมีงานช่างด้วยครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับ เอาหลังคาลงจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อน เพื่อนให้ชมดอกไม้ครับ ตอนนี้ดอกไม้ไม่รู้ดอกอะไรครับสวยมากนะเพื่อนเดี๋ยวดู ดอกไม้รีสอร์ท เพื่อนเราครับ ผมไม่รู้จักดอกอะไรนะเพื่อนๆสวยมากครับ ออกสีม่วงนะเพื่อนๆนี่มันขึ้นไปนู่นนะครับเพื่อนๆสวยครับสวย ถือว่าใช้ได้แล้วเพื่อนๆ ผมคงจะ เอา สัมภาระลงแล้วก็คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆ